ขอนำท่านทั้งหลาย ไปเที่ยวสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวมีอย่างนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่กรุงสาวัตถีภิกษุจำนวนสิบหกรูปจำพรรษาในอาวาสใกล้บ้านแห่งหนึ่งออกพรรษาแล้วตั้งใจว่าจักเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าและจักฟังธรรมก็พากันเดินทางไกลในฤดูร้อนมุ่งสู่กรุงสาวัตถี ระหว่างทางกันดารไม่มีน้ำในทางกันดารนั้นภิกษุเหล่านั้นถูกความร้อนแผดเผาลำบากกายกระหายน้ำไม่ได้ดื่มน้ำพากัน เดินไปไม่ไกลหมู่บ้านแห่งหนึ่งในหมู่บ้านนั้นหญิงผู้หนึ่งถือภาชนะสำหรับใส่น้ำเดินบ่ายหน้าไปยังบ่อน้ำเพื่อตักน้ำขณะนั้นภิกษุเหล่านั้นอะไรเห็นนางก็คิดว่าเมื่อไปในที่ผู้หญิงหญิงผู้นี้ไปอาจได้น้ำดื่ม ถูกความกระหายบังคับก็พากันเดินบ่ายหน้าไปทางทิศนั้น เห็นบ่อน้ำก็ยืนไม่ไกลจากหญิงนั้นหญิงนั้นได้น้ำจากบ่อนั้นแล้วประสงค์จะกลับแลเห็นภิกษุเหล่านั้นก็รู้ว่าพระผู้เป็นเจ้าเหล่านี้กระหายน้ำต้องการน้ำจึงเข้าไปแสดงความเคารพยำเกรงนิมนต์ให้ฉันน้ำภิกษุเหล่านั้นก็นำผ้ากรองน้ำออกจากถลงบาตร กรองน้ำแล้วก็ดื่มน้ำจนพอแก่ความต้องการเอาน้ำลูบมือเท้าให้เย็นกล่าวคำอนุโมทนาในปานียทาน ถวายน้ำดื่มแก่หญิงนั้นแล้วก็พากันไปหญิงนั้นตั้งบุญนั้นไว้ในใจรำลึกในวาระต่างๆต่อมาก็ตายไปบังเกิดในภพดาวดึงส์ด้วยบุญญานุภาพของนางวิมานใหญ่งดงามด้วยต้นกัลปพฤกษ์ก็เกิดขึ้น แม่น้ำกลาดเกลื่อนด้วยกองทรายและหาดทรายขาว ประหนึ่งประดับด้วยเงินประกอบด้วยข่ายมุกดาไหลมาเฉพาะน้ำที่ ใสไร้มลทินดังก้อนแก้วมณี ล้อมรอบวิมานนั้นหน้าสองฝั่งของแม่น้ำนั้นและใกล้ประตูอุทยานและวิมานสระโบกขรณีขนาดใหญ่ประดับด้วยดงปทุมห้าสีก็บังเกิดพร้อมด้วยเรือทองเทวดาองค์นั้นเมื่อเสวยทิพยสมบัติในวิมานนั้นก็เที่ยวระเริงเล่นอยู่ในเรือต่อมาวันหนึ่งท่าน พระมหาโมคคัลลานะเที่ยวเทวจาริกไปเห็นเทพธิดาองค์นั้นกำลังเล่นอยู่ในเรือเมื่อจะถามถึงบุญญกรรมที่นางทำไว้จึงถามว่าดูก่อนเทพนารีท่านขึ้นเรือเปิดปิดทองเรือนอยู่ และลงเล่นในสระโบกขรณีหักดอกปทุมด้วยมือกูตาคารนิเวศของท่านจัดไว้พิมพ์เดียวกันประหนึ่งเนรมิตเป็นสัดส่วนเมื่อ ส่องแสงก็สว่างไปรอบสี่ทิศเพราะบุญอะไรวรรณะของท่านจึงเป็นเช่นนั้นเพราะบุญอะไรผลนี้จึงสำเร็จแก่ท่านและโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ท่าน ดูก่อนเทวีผู้มีอานุภาพมากอาตมาขอถามท่านครั้งเป็นมนุษย์ท่านได้ทำบุญอะไรไว้เพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้และวรรณะของท่านจึง ส่องไสวไปทั่วทุกทิศต่อจากนั้น เทพธิดาจึง ตอบท่านพระมหาโมคคัลลานะ เทวดาองค์นั้นเมื่อถูกท่านมหาโมคคัลลานะถามดีใจครั้นแล้วก็พยากรณ์ปัญหาของกรรมที่มีผลอย่างนี้ว่า ครั้งเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ในหมู่มนุษย์ในชาติก่อนในมนุษยโลกดิฉันพบภิกษุทั้งหลายลำบากกายกระหายน้ำจึงขวนขวายถวายน้ำให้ท่านดื่มผู้ใดแลขวนขวายถวายน้ำดื่มแก่ภิกษุทั้งหลายผู้ลำบากกายกระหายน้ำแม่น้ำหลายสายที่มีน้ำเย็นมีสวนไม้มากมีบุญตริกบัวขาวมากย่อมเกิดมีแก่ผู้นั้นลำน้ำหลายสายเรียงรายไหลล้อมรอบวิมานนั้นเป็นประจำ มีแม่น้ำที่มีน้ำเย็นลาดด้วยทรายมี มะม่วงสาละหมากหอมว่าราชพฤกษ์และแคฝอยมีดอกบานสะพรั่งผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมได้วิมานอันประเสริฐสุดประกอบด้วยภูมิภาคเช่นนั้นที่สง่างามหนักหนานี้เป็นวิบากกรรม นั้นทั้งนั้นผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมได้ผลเช่นนั้น กูตาคานิเวศของดิฉันจัดไว้พิมพ์เดียวกันประหนึ่งเนรมิตเป็นสัดส่วนเมื่อส่องแสงก็สว่างไปรอบสี่ทิศเพราะบุญนั้นวรรณะของดิฉันจึงเป็นเช่นนั้นเพราะบุญนั้น ผลนี้จึงสำเร็จแก่ดิฉันและโภคะทุกอย่างน่ารักจึงเกิดแก่ดิฉัน แค่ท่านแก่ท่านข้าแด่ท่านผู้มีภิกษุผู้มีอานุภาพมากดิฉันขอบอกแก่ท่านดิฉันครั้งเป็นมนุษย์ได้ทำบุญใดเพราะบุญนั้นดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และวรรณะของดิฉันจึงส่องสว่างไปทั่วทุกทิศ จบ